ตามที่บอกไว้ อี พี ที่แล้วนะคะ ว่าเราจะลงจากลานกางเต็นท์ป้าต้อย และมาต่อที่ไร่ชาลุงเดช ว่าแล้วเราก็เดินทางกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ไร่ชาลุงเดชค่ะ
มาถึงแล้วไร่ชาลุงเดช
ไร่ชาลุงเดชตั้งอยู่อำเภอแม่แตง
ทาง
จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สองชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเราลงมาจากลานกางเต็นท์ป้าต้อยนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เพราะว่าทางจากข้างบนลงข้างล่างค่อนข้างยากค่ะ ที่ไร่ชาลุงเดชนะคะ จะทำการปลูกชาเป็นขั้นบันไดนะคะ แล้วก็จะมีการเอ่อโค้งตามแนวเขา ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวที่ไร่ชาลุงเดชนะคะ ใครสะดวกที่จะนอนพักก็นอนพักได้เลยนะคะ คืนละ แปดร้อย แต่บางครั้งเพื่อนๆก็ต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะเต็มเร็วค่ะ
กำลังเก็บชาก่อน
แต่ถ้าใครไม่สะดวกนอนพัก ก็เป็น one day trip ได้เลยนะคะ มาที่นี่อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ สั่งชามาทานค่ะ ซึ่งชาที่นี่อร่อยทุกชาค่ะ มีกลิ่นหอมรสชาติไม่ขมไม่ฝาดเลยค่ะ อันนี้ confirm ค่ะ สำหรับอาหารนะคะ ที่นี่ก็จะนำใบชามาประกอบอาหาร เช่น ไข่เจียวใบชา
ชา
ยำปลากระป๋องใส่ใบชาค่ะ
อืม
ถ้าสาวๆสายถ่ายรูปมาที่นี่นะคะ
มันจะมีกาแฟไหม
อย่าลืมสั่งเค้กคู่กับชาอุ่นๆมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกับหมอกช่วงเช้าๆนะคะ ภาพจะออกมาสวยงามมากเลยค่ะสำหรับที่นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาถึงเพื่อนๆต้องถอดรองเท้าไว้หน้าร้านนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาข้างใน ซ้ายมือด้านในนะคะ ก็จะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ใบสั่งออเดอร์ให้เพื่อนๆไปติ๊กออเดอร์และยื่นให้ที่ป้าได้เลยค่ะ สั่งหลังจากที่ป้าทำอาหารเสร็จนะคะ แล้วก็ไปรับอาหารเอง แล้วก็จ่ายตังค์พร้อมเลยค่ะ ที่นี่นะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนเป็นบ้านคนนะคะ ซึ่งลุงเดชแกอาศัยอยู่เพื่อทำการเกษตรค่ะ เมื่อก่อนเปิดให้เข้ามาชมอย่างเดียวนะคะ แต่ตอนนี้คุณลุงได้เปิดเป็นที่พัก ลานกางเต็นท์และร้านอาหารค่ะสำหรับห้องพักที่นี่นะคะ เป็นห้องพัดลมนอนกลางมุ้งนะคะ เพื่อนๆมีห้องน้ำในตัว เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยอากาศจะเย็นมาก ซึ่งถ้าเป็นหน้าร้อนหรือหน้าฝนอากาศก็จะเย็นสบายพอดีค่ะ ส่วนเวลากลางคืนนะคะ ที่นี่ก็จะมีดาวให้เราชมเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ ก็ได้ภาพสวยงามอีกแบบเหมือนกันค่ะ
มันว่า
เมื่อวานเราไปชมวิวบนดอยม่อนเงาะมาแล้ว วันนี้เราก็ขอนอนชิลๆท่ามกลางสายหมอกที่ไร่ใบชานี่แหละค่ะ ที่นี่นะคะมีลูกค้ามาเยี่ยมเยียนทั้งวันเลยค่ะ บางท่านก็มาทานอาหารถ่ายรูปแล้วก็กลับค่ะ
ขยันมากดูน้องมารับจ้างเก็บชาหน้าห้องเช่า หน้าห้องพัก นอนอยู่เหลือบตาไปเห็น เดี๋ยวดิ น้องเก็บชา เด็กๆมาเก็บชากัน
มันเก่งอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะแจ้งการเดินทางอย่างละเอียดให้เพื่อนๆได้ทราบอีกครั้งนะคะ ไร่ชาลุงเดชนะคะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ หกสิบเจ็ด กิโล เดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง จะใช้เส้นทาง หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่แม่แตงนะคะ ถึงตลาดแม่มาลัยให้เลี้ยวซ้ายตามเส้นทาง หนึ่งศูนย์เก้าห้า ขับตามถนนมาลัยแม่ปายประมาณ สอง กิโลนะคะ จะพบทางแยกขึ้นโครงการ หลวงม่อนเงาะทางขวามือตรงข้ามวัดสบเปิง เลี้ยวเข้าไปบริเวณแยกนั้นเลยค่ะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านแยกทางขึ้นโครงการหลวงม่อนเงาะ ให้ขับผ่านไปอีก สี่ กิโลเมตรนะคะ ถึงไร่ชาลุงเดช เส้นทางนี้รถทุกชนิดสามารถสัญจรได้ค่ะ ทางดีมากนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่มีรถส่วนตัว เพื่อนๆก็นั่งเครื่องบินหรือนั่งรถไฟมาลงที่เชียงใหม่นะคะ มาต่อรถตู้ที่สถานีขนส่งอาเขตเก่า สายเชียงใหม่ปาย สายเดียวกับที่นั่งไปปายนั่นแหละค่ะ บอกคนขับว่าลงสบเปิง ให้เลยวัดสบเปิงมานิดนึงนะคะ มองทางขวาจะเห็นทางแยกไปโครงการหลวงม่อนเงาะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงแยก ให้ลงตรงนี้หลังจากนั้นให้แจ้ง ทางรีสอร์ทหรือทางไร่ลุงเดชนะคะ มารับได้เลย คิดค่าบริการค่ะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ค่าบริการจาก สี่ร้อย บาทเป็นกี่บาทแล้วลองถามคุณลุงดูอีกครั้งก็ได้นะคะ แต่ว่าการเดินทางแบบนี้ต้องแจ้งล่วงหน้านะคะ ระยะเวลาเดินทางจากตัวเชียงใหม่มาสบเปิงประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง จากบริเวณทางแยกขึ้นไปไร่ชาลุงเดช สามสิบ นาทีค่ะ สำหรับใครที่ไม่ได้พักที่นี่ก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปกับไร่ชาได้เลยนะคะ
อืมเราพักห้องโน้นห้องที่สอง
ก็เสียค่าบริการตะกร้า ตะกร้าละ ห้า บาทค่ะ
อันนี้คือลูก ลูกชา ส่วนอันนี้คือดอกชานะคะ นี่ นี่คือดอกชา สวยเชียว นี่ดอกชาเต็มเลย
อุ๊ย <laughs> เกือบล้ม หลังจากที่เราชมไร่ชาเสร็จ เราก็จะขึ้นไปทานอาหาร นี่ทางขึ้น นี่ที่พักเรา
ค่ะช่วงช่วงหน้าหนาวจะเยอะค่ะ
อืม
เขาคงเอาเค้กไปป้ายไง เมื่อกี้เด็กมานั่งคงเอาเค้กป้ายก็เลย
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันน่าจะกินทั้งช็อกโกแลตขนม
ครับ
ไงพี่ต่อย
จูเลียเต็ม ก็เลยนอนที่ลานกางเต็นท์ค่ะ
ป้ายนะ
ป้าต้อยจ้ะ
เปิดร้าน
อยากกินชาก็มาสิ
ร้านที่วัด
นี่
เรา เขาสุดยอดเลยครับ ขอข้าวอีกหนึ่งเจาะ
อาหารเย็นมาแล้วจะเป็นอาหารตามสั่งนะคะ มื้อนี้เราเลือกทาน ผัดพริกหมูแล้วก็ผัดกะเพราไข่ดาวค่ะ
นี่คือน้ำใจจากสามี แบ่งไข่ดาวให้ น่ารักเชียว
หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จก็ได้เวลาเข้านอนค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูหมอกเช้ากันนะคะ เช้าแล้ว ถือว่าหมอกเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก เมื่อคืนก็หลับสบายค่ะ อากาศเย็นกำลังดี ได้เวลาถ่ายรูปรัวๆแล้วค่ะ ถือว่าคุ้มค่ากับการที่ตั้งใจมาถ่ายรูปและตั้งใจมาใช้ชีวิตชิลๆที่นี่มากเลยค่ะ มาที่นี่เราไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ นอกจากการมานอนพักผ่อน กับอากาศเย็นๆ ได้ถ่ายรูปกับต้นชาที่ตั้งใจ และได้ดื่มชารสชาติดีๆ ของที่นี่นะคะ นี่คือหน้าตาเค้กของที่นี่นะคะ มีรสมะพร้าว รสชา รสส้ม รสสตรอเบอรี่ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ สั่งมาทานคู่กับชาร้อน อร่อยมากเลยค่ะ
อืมก็เอานี้
เนาะ
กะหล่ำผัดน้ำปลาหนึ่งแล้วก็ข้าวต้มหมูหนึ่ง
เขาเอาเค้กมะพร้าวที่รัก ติ๊กเค้กมะพร้าวให้หน่อย
หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะออกเดินทางแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอเวลาทานอาหารแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปแวะ ที่ ร้านอาหารเหนือเฮือนใจย้องนะคะ ซึ่งเป็นอาหาร เป็นร้านอาหารเหนือนะคะ ที่เราเคยมาทานแล้วอร่อยมาก และก็เป็นทางผ่านที่เราจะกลับลำปางค่ะ
กินเค้ก
เขาเขามาสุดแบบว่าเขาทำพอคุณซีหน่อยก็
อืม
ออฟฟิศ
ใช่
เขาถ่ายวิดีโออยู่ เขาถ่ายวิดีโอ
<laughs>
ทำพอคุณซี
มันพับไปเช็ดเห็น
อืม
มันพับไปเช็ดเห็นพัดลม
อื้อหือ เกม
สรุปโดยรวมนะคะ ไร่ชาลุงเดชนะคะที่นี่ที่พักก็ถือว่าสมราคานะคะ ส่วนอาหารที่ไม่รวมไม่รวมกับราคาที่พักนะคะ สั่งต่างหาก ถามเราเราว่ารสชาติชาดีมากๆ ส่วนเค้กก็จะไม่หวานมากนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวาน
เค้กนะคะก็ชา อร่อยมาก
สำหรับชาเย็นกับชาเขียวเย็นทางเรายังมีความรู้สึกว่ากลิ่นชายังอ่อนไปและเข้มนมไปนะคะ แต่อาหารอย่างอื่น อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตบท้ายด้วยชานะคะ แล้วเราก็จะออกเดินทางแล้วค่ะเพื่อนๆ
วันหยุดคนก็จะเยอะๆหน่อย
เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทานอาหารเที่ยงที่เฮินเจยองนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมง สี่สิบ นาทีค่ะ มาถึงแล้วเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ เราก็สั่งอาหารเลยนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจมากค่ะ เผื่อท้องทานอาหารเที่ยงที่นี่
อืม อันนี้เป็นไข่เจียว
แต่สัมภาษณ์
ไข่เจียว แหนม ไปตัดคลิปไปตัด
จะบอกได้ว่าผ่อนผ่อนบ้านจะหมดละแล้วเหลือบ้านบ้านที่ไอ้นั่นละ บ้านเอื้อก็จะหมดละ
ส่วนอันนี้เป็นลาบปลานิล ลาบปลานิลคั่ว
นะ
อืม กินกับผักสด
สดละ
โอนครับ แกงหยวกกล้วยใส่ไก่ แกงหยวกกล้วย หยวกกล้วยใส่ไก่
อ๋อนี่แบบกล้วยเหรอเนี่ย
ครับ ลองชิมดู
อ๋อผมคิดว่าเป็นใน
แต่เขาทำกับข้าวไม่เค็มนะจืดไว้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ อาหารเขาเขาบอกเอาปกติ ติ๊กไป
หืมเหรอ
เออเขาบอกเอาปกติ เขาไม่เอาแบบเผ็ด ติ๊กไงอยู่ได้เอาติ๊กด้วย
อืม ผักอันนี้อร่อย เวลามาเหนือกลับไปใต้ก็ชอบชิมผัก เพราะผักรสชาติยังไงเพราะผักในถาดมันเยอะ
หลังจากที่เรามาถึงแล้วก็ทานใหญ่เลยค่ะ เป็นร้านอาหารที่เราตั้งใจมามาก ซึ่งกับข้าวถูกปากเรามาก ทานใหญ่เลยค่ะ หลังจากที่เราทานข้าวหมดนะคะ จะมีไฮไลท์ค่ะ นั่นคือลอดช่อง ลอดช่องที่นี่ number one ค่ะเพื่อนๆ แนะนำเลยนะคะ มาแล้วต้องห้ามพลาดค่ะ ทานเสร็จแล้ว นี่ค่ะคือบรรยากาศในร้านนะคะ
อู้ซุ้มอาหาร
หลังจากที่ทานเสร็จนะคะ เราก็จะไปต่อที่ดอยขุนตาล จังหวัดลำพูน เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าเราจะไปทันกันหรือเปล่า
ห้องน้ำเยอะ
หรือเราจะขึ้นไปถึงดอยหรือเปล่า
ไป
ไว้ไปชมกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย